เฮ้ยเมื่อกี้มอไซค์มันล็อกปะ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ผมมีสี่ร้อยเอง ห้าร้อยเปล่า
ไปเก็บขยะขายดิ
ไม่รู้ ขยะที่ตัวผมมีอยู่ มีมีขยะแพ็คอยู่แค่สี่อัน
โอ้ตอนนี้เลทเลทราคามันตกมั้ง
ฮะ
เลทราคามันตกมั้งขยะตอนเนี้ยรอดูเวลา
เศษกระดาษผมมีอยู่ห้าร้อยเก้าสิบสาม ทำอะไรได้อะเศษกระดาษอะ
ก็เอาไว้เลื่อนชั้นปีไง
ให้ครบหนึ่งพันนะนะ
แล้วก็หาเพชรหาอะไรมาด้วยเออมันใช้แค่สามร้อยเล่มเองมั้ง
โหขาดอีกสี่ร้อย ใช่เหรอแล้วมันเลื่อนเลื่อนชั้นยังไงอะ
ที่หนึ่งเออ
ผมมีอยู่หกร้อยอะ
มันลอง ลองไปอ่านตรงโต๊ะค้ามันมีบอกอยู่
แล้วไม่แล้วมันทำ
ใจเย็น
ถ้า ถ้าเลื่อนชั้นแล้วมันได้อะไรปะ
ก็ได้เป็นรุ่นพี่
แค่นั้นอะ
แล้วถ้าเป็น ถ้าได้
อ๋อที่มันเป็นสี ที่สีน้ำเงินน้ำเงินปะ
ถ้าปีสามหรือปีสี่จะได้
ถ้าควร
ได้ ข้างหน้าข้างหน้าใจเย็น
อีกหน่อยอีกหน่อย เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยเลี้ยวขวาถึงแล้ว ขวานู้นไม่ใช่ขวานี้ <laughs> จะอ้อมทำไมเนี่ย
เข้าเลยไหมพี่ชายเข้าเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อยเพื่อนก่อน เอาดิ เอาดิเอาดิ
ไปสี่คน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ลงเลย
ข้างบนข้างบนขึ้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 น ขึ้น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 
ขึ้นทางไหน
อย่าวิ่ง นี่ไงนี่ไง หลังใช่ปะ
ขึ้นไงอะไปไง
ไม่มันขึ้นยังไงอ๋อกด E ป่ะ
ใช่ใช่ พี่ชายไปเลย
โอ้โห แม่งมีของอ่ะ
ไม่ไหวแน่เลย ไม่มีหมอด้วย โอ้ย
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me.
รอแม่
Don't you be afraid, everything will change.
รอหมอแป๊บ
You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So
ครับ ไม่บัฟกันเนาะเล่นสนุกสนุกขำๆครับครับ ต่อครับ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet.
ได้แค่บอล
Somewhere close to harmony,
เหลืออะไรอ่ะ
when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change.
เดี๋ยวไปเอารถแป๊บ
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll
ใส่หัวไก่ด้วยนะครับ
เปลี่ยนเสื้อเป็นยี่สิบเก้าครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมไม่เจอครับขอไปบอล
โอ้ย คูดาวคูดาว
โอ้ไก่เลยเด้อระวังโดนตีนะ สปาโอ้ยา
ไม่ใส่เขาตีเด้อใส่หัวไก่เด้อไม่ใส่เขาตีอีกเด้อ
ระวังตายซ้ำนะ
นั่งก่อนรถรถ
เยอะๆฮะเอามาซ้อนเยอะๆฮะตีตีทีเดียวมั่วเลยฮะ
<laughs> โอ้ผมไม่
ฐานเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมอุ้มเดี๋ยวผมอุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอามาซ้อนเยอะๆเลยนะเอามาซ้อนเยอะๆเลย
เฮ้ยลงมา ลงมาเดี๋ยวผมอุ้ม
อยากมั่วอยากมั่ว
เอาไงเอาไง <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อุ้มเลยดิพี่ชาย
โอ้ยะโอ้ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออเขาจะไปดารุมะอ่ะ สุสุรันนะไปดารุมะ เออเราอะเราอะเราไปรอซ้อนเนาะ ไวเลยไวเลย ไวเลยไวเลย
เสียดายที่ไม่มีอาวุธนะถ้ามีอาวุธอะ
โอ้มันไปจกปูนกันไหม
มีอาวุธอะว่าเขาจะ
จกปูนกันปะ ไปปะ ไปปะไปปะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาวก่อน เองได้มีรถ และเองอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่เองอ่ะ อ๋อ อ๋อ เท่ากัน เล่นทุกวันปะ อ๋อ <laughs> ระวัง รีบรีบ โอ้ผมมีอยู่สี่สิบสี่บาทเฉยเลย หมูหมอหมอชุบไปยังแพง ไปเดไปเด อืม ปล่อยผมลงทีปล่อยผมลง
พี่ชายตะลุมะ ไอ้หยอมา ไม่อยู่
ฉี่ใช่ไหม
ครับ
มาเด้มาเด้ นี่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 
ปะปะ
ว่าว่า
เอ้าล็อกเฉย น่าจะใช่ พวกนอนกันเต็มโรงพยาบาลเลย
เปียบพวกพี่จะไปเล่นไหนต่อวะ
ไม่รู้อะ รอดูรอดูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปละ ไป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  ออกมาแล้วออกแล้ว <laughs> ระวัง รถ ขอขับมั่งได้ปะ
ไปไหนอะไปไหน
อ่ะกดมา เนี่ย ไปไหนเนี่ย
เขาบอกอะไรเขาไม่ได้ยิน
บอกคันข้าง <laughs>
ไปดารุมาเลยไป
ไปไหนไปไหนต้องลงไปไหน
ดารุมะ
ได้ได้
อยากเอาเสื้อดารุมะมาชิตี
ไปไปไปไกลปะวะดารุมะ ไม่ได้บอกเขาเหรอ
รู้แล้ว เออใจเย็นดีมันรู้แล้วว่าไปดารุมะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น ดารุมะไกลปะ ไกลอยู่ <laughs>
เออ เออ
เอา
เอาว่าเอาว่า
เอาก็ลงมาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิลงดิ
ก็ลงมาดิ ก็ลงมาดิ
ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ก็ลงมาดิ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยดิ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันลุกกูมันลุกกู
ตัดแล้วทั้งหมดตัดแล้วตัดแล้ว
มันกูไอ้สัตว์
สวย ตัดแล้วนะตัดแล้วโอ้ยเห็นช็อตนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยนายยอด
รัวรัวอุ้ย
เออแล้วก็มีมีอะไรปะล่ะก็มีปะล่ะ
วาคิวบางดีขอโทษ
คิวเฮดช็อต ติดขี้ด้วยอ่ะเลือดเต็มหลอดเลย
ขอโทษ
เอ้าไอ้เหี้ยอุ้มใครเนี่ย
มึงอุ้มเขามากองกันไหนฮะ
ได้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  อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรถเหยียบนะครับผม ใครขำวะ ใครขำวะใครขำวะ ขำไรหนุ่มเอ็งขำไรเอ็งสลบอยู่เอ็งสลบอยู่เอ็งขำอะไร
หลุดหลุดหลุด
ก็เดี๋ยวรถเหยียบไงเป็นห่วงเดี๋ยวหมอมาแล้วเหยียบเอ
อกดกดกดเคสยังกดเคสได้ยัง
กดแล้ว
โอเคครับผมไปแจ้งครับ
ขอบคุณครับผม ปั่นเกิน เพราะว่าเดี๋ยวรถชน ไม่รู้มาทางไหนบานเลยไม่รู้ เรื่อย
โคตรเยอะเลย
ไม่ผมโดนผมโดนไม้เบสอะเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไดโวติน
เฮ้ยหมอมาแล้ว
โอยะโอยะ มาตีดารุมะเหรอ
ใช่ครับ
ข้างในมีอีกใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะเยอะอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยครับ
ผมรู้เรื่องแล้วผมรู้เรื่องแล้ว
แม่งชนไง แล้วเขาถามเอาเปล่า
ไม่ไม่
ไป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 
ชุบเลยชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่น่าอยู่ตีนเลย
ไหนผมไม่เห็นศพ
เรือยามา
ตายหาแล้วพี่
เขามีไม้
เฮียยาหมดเลย ชุบเลยชุบเลย
มันไม่กล้ากดรับเคสกันนะพี่
มีมีมีให้ยาหมอปะสักอันนึง
ได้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 
อ่ะชุบเลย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 
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูโรงเรียนให้นะ
รวมดารุมะรีบไปนะเดี๋ยวเขาใส่อีกนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนฝั่งไง ไอ้ที่มันกดเปลี่ยนไงวะ นี่นี่นี่
เรียบร้อยครับ
ขึ้น ไปแล้ว
เดี๋ยวขับรถเองโอ้อ่าขับเลยขับเลย
อ่าโอเคครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหมดเวลาสกูวอล จกปูนดีกว่าทำอาวุธ เอาไปค้าอาวุธเนี่ย นั่นเลย โอ๊ย อะไรบัตรนักเรียน ผมมีแล้วนะ อ๋อ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เฮ้ยนายล็อกรถด้วยนะเดี๋ยวรถหายอ่ะ
ทำสามคะ
ไม่ว่างครับบอกไม่ว่างครับ
คนเมื่อกี้หน้าคุณเนี่ย จัดไป ไปหาทำงานแม่ง อยากได้รถตาย รถยังไม่ได้เลย แล้วไปไหนต่อเนี่ย แล้วเพื่อนไปไหนวะนะ นายนายไปไหนต่อ เราก็พูดได้นะ เมื่อกี้นายได้ยินเสียงเราอะ
ในตาฉันไหม หมอโสดนะคะหมอโสด หมอโสดค่ะหมอแค่รอโสดค่ะ
โอ้โห
คือลืออ่ะหมอคือลือมากหมอแค่นี้แหละ
โอ้โห
ฮะหูฟังไงคะ
โอ้โห
เอ่อ มันเรียกว่า เอส พี แอล ที ที อาร์ ค่ะ
เว้ยอุ้ย
มันคืออะไรคะโอ้พูดจาลวนลามหมออย่างเงี้ยฟ้องผบได้นะคะ
ไปเถอะไปเถอะไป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 
สวัสดีจ้าหมอแครอท
บายบายครับหมอ
เอาหมอหมอคิตตี้ไปไหนอะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย สวยอะ
แค่รองเท้าเหรอที่สวยอะ อะ
อะไรไปไปเถอะเขาคงรำคาญอะ เฮ้ยรถมอไซค์ล็อกว่ะ ล็อกว่ะ
รอเพื่อนกัน ฟังโนะ ฮะ โรงเรียนอะไร ซังโนะ เออจะไปทางโน้เนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอไปเด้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 
ได้เลยพี่ชัยโอ้โหทางโน้นชอบเลย
โรงเรียน โรงเรียนใหม่นี่หว่า ใช่ป่ะ ไกลปะ โดนอุ้มนะไม่อยาก อะไรนะ เล่นเล่นทุกวัน อืมอืมโอยะมันก็สนุกดีนะ บอกว่ามันก็มันดีโอยะ เอาดิปล่อยหน่อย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 ข้างในข้างในมันอยู่ข้างใน ใน อุ้ยอย่าต่อยเรา
เล่นเลย